สวัสดีครับ ผม <coughs> นายอุทัย ขันทอง รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้ก็ได้ถือโอกาสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชน แล้วก็นักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะครับ ในช่วงนี้ <coughs> เราทุกคนเราได้ทราบกันอยู่ว่าเป็นช่วงเข้าฤดูกาลของฤดูหนาวที่ทางการประกาศออกมา ทางกรมอุตุนิยมก็ได้ประกาศแล้วครับว่าช่วงนี้เข้าฤดูหนาวแล้ว ในจังหวัดกาญจนบุรีเราเนี่ยครับก็โดยท่านพ่อเมืองเราท่านร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ท่านเป็นห่วงมากนี้ ท่านได้แจ้งมากับทางสำนักงานปภ.ขออนุญาตใช้คำว่าปภ.นะครับ แจ้งมาทางปภ.กับทางทสจ.ว่าให้ช่วยกันดูแลในเรื่องหมอกควันในเรื่องฝุ่นละออง PM 2.5 หรือแม้แต่เป็นการแจ้งชาวบ้านหรือประชาชนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องว่าไม่ว่าจะเป็นการลดในเรื่องการเผาหรือหลีกเลี่ยงในการที่จะทำให้เกิดฝุ่นละอองหรือควันครับท่านก็เน้นมากเรื่องพวกนี้เพราะว่าช่วงเข้าเอลนีโญเนี่ยปริมาณฝนก็จะน้อยลงพอปริมาณฝนน้อยลงประกอบกับเข้าในช่วงฤดูหนาวแล้วเนี่ยภาวะอากาศก็จะแห้งแล้งในเรื่องของการเกิดไฟป่าพวกนี้ก็จะมีมากขึ้นท่านก็เป็นห่วงท่านก็เน้นย้ำมาว่าช่วยกันประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวต่างๆได้รับทราบว่าพวก PM 2.5 พวกควันเนี่ยมันมีผลกระทบต่อทางธรรมชาติก็กับการดำรงชีวิตของมนุษย์เราท่านก็เป็นห่วงท่านก็เลยแจ้งมาแล้วก็ให้ช่วยกันทุกๆภาคส่วนนะครับไม่ใช่เฉพาะทางสสจ.ท่านก็เน้นตลอดเลยนะครับว่าช่วยๆกันเพราะว่าจังหวัดกาญจนบุรีของเราเนี่ยเป็นจังหวัดของการท่องเที่ยวซึ่งประชาชนจะรู้จักกันเป็นอันดับต้นๆของประเทศเพราะว่าเราก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่หลายที่แล้วอีกอย่างคือจังหวัดเราเนี่ยติดกับชายแดนซึ่งมันมีป่ามันมีภูเขาซึ่งเป็นเชื้อไฟอย่างดีมากนั่นแหละครับท่านก็เลยสั่งมาว่าให้ช่วยกันหน่อยนะในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านเนี่ยเป็นจังหวัดของท่องเที่ยวเนี่ยใครมาเขาจะได้รู้สึกถึงความปลอดภัยของจังหวัดเราแล้วก็ได้คำนึงถึงความใส่ใจของทั้งผู้บริหารทั้งประชาชนของจังหวัดกาญจนบุรีครับ